สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องธรรมะสะกิดใจ by Jarin เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป มาเริ่มกันเลยค่ะ หลักธรรมพรหมวิหาร 4 คือคุณธรรมอันประเสริฐ ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพรหม เป็นหลักธรรมสำหรับการประพฤติปฏิบัติ เพื่อความสงบสุขในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น และเป็นบาทฐานสำคัญของการเจริญสมาธิภาวนา ให้จิตตั้งมั่น ประกอบด้วยคุณธรรม 4 ประการดังนี้ 1. เมตตา loving kindness ความหมาย ความรักและความปรารถนาดี อยากให้ผู้อื่นมีความสุข รายละเอียด เป็นการแผ่ไมตรีจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีความหวังผลตอบแทน ไม่จำกัดเพศ วัย เชื้อชาติ หรือศาสนา เป็นการมองเพื่อนร่วมโลกด้วยความรู้สึกเป็นมิตร และเป็นพี่น้องร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เป็นความรู้สึกอยากให้เขาพ้นจากความทุกข์ทางกายและใจ และได้พบกับความเจริญรุ่งเรือง 2. กรุณา compassion ความหมาย ความสงสาร และคิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ ความไม่ทนเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ รายละเอียด เป็นการต่อยอดจากเมตตา เมื่อเห็นผู้อื่นกำลังประสบความทุกข์ ความเดือดร้อน หรือความลำบาก ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ก็มีความรู้สึกสงสาร อยากเข้าไปช่วยเหลือ หรือหาทางบรรเทาความทุกข์นั้นให้หมดสิ้นไป กรุณาเป็นแรงผลักดันให้เกิดการลงมือทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น 3. มุทิตา sympathetic joy ความหมาย ความยินดีในความสุขและความสำเร็จของผู้อื่น ความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี รายละเอียด เป็นการขจัดความรู้สึกริษยา อิจฉาออกไปจากใจ เมื่อเห็นผู้อื่นประสบความสำเร็จ มีความสุข มีโชคลาภ มีตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือมีความเจริญก้าวหน้า ก็จะเกิดความรู้สึกยินดีด้วยความจริงใจ ไม่มีความรู้สึกคับแค้นใจ หรือไม่อยากให้เขาได้ดี ถือเป็นธรรมะที่ทำได้ยากสำหรับคนส่วนใหญ่ 4. อุเบกขา equanimity ความหมาย ความวางใจเป็นกลาง ไม่ดีใจ ไม่เสียใจจนเกินเหตุ รายละเอียด เป็นการวางเฉยด้วยปัญญา ไม่ใช่ความเมินเฉย แต่เป็นการพิจารณาด้วยเหตุผลว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมที่ตนเองทำไว้ คือเมื่อได้ทำความดีอย่างเต็มที่แล้ว แต่ผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามเหตุปัจจัยของบุคคลนั้นๆ หากยังไม่สามารถช่วยเหลือได้ ก็ต้องวางใจให้เป็นกลาง ไม่เข้าไปแบกรับความทุกข์ของผู้อื่นไว้ หรือไม่ยินดียินร้ายในลาภยศสรรเสริญจนเกินขอบเขต ข้อควรระวัง อุเบกขาจะใช้เมื่อคุณธรรม 3 ข้อแรกไม่สามารถช่วยได้แล้ว หรือใช้ในการพิจารณาสัตว์โลกตามความเป็นจริง เพื่อไม่ให้จิตใจเศร้าหมอง หรือหวั่นไหวไปกับความแปรปรวนของโลก ความสัมพันธ์ของพรหมวิหาร 4 พรหมวิหาร 4 จะต้องเจริญให้ครบถ้วนและสมดุลกัน หากขาดข้อใดข้อหนึ่งไป จะไม่ถือเป็นความสมบูรณ์ เช่น ถ้ามีแต่เมตตาและกรุณามากเกินไป โดยขาดอุเบกขา อาจทำให้เกิดความเศร้าหมองใจ เพราะเห็นความทุกข์ของผู้อื่นแล้วแบกรับไว้ หรือไม่สามารถทำใจยอมรับผลของกรรมได้ ถ้ามีแต่อุเบกขาอย่างเดียว จะกลายเป็นความเฉยเมย เย็นชา ขาดความเมตตาและกรุณาต่อเพื่อนร่วมโลก หลักธรรมนี้จึงเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติมีจิตใจบริสุทธิ์ ผ่องใส เป็นที่รักของผู้อื่น และเป็นหนทางในการฝึกจิตให้ก้าวหน้าในธรรมต่อไป